สวัสดีครับผมโค้ชชัยนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงผลลัพธ์นะครับของแฟรนไชส์375 บาทครับ ใช่ไหมครับว่าผมลงทุนไป 375 บาทครับ ตอนนี้นะครับผมมีรายได้เกิดขึ้นแล้วครับ 131,607 บาทครับ ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับ แล้วทำไม่ยากเลยครับ เริ่มต้นยังไงนั้น เดี๋ยวมาดูกันครับ หากท่านสนใจร่วมธุรกิจนะครับ เราจะส่งข้อมูลนี้ครับไปให้ท่านกรอกกลับมาครับ สมัครฟรีครับผม จากนั้นนะครับ เราจะคีย์ข้อมูลของท่านนะครับ เพื่อออกเป็นรหัสสมาชิกครับ แบบนี้ครับ แล้วส่งกลับไปให้ท่านครับ พร้อมทั้งเว็บไซต์ของบริษัทครับ ที่ท่านสามารถที่จะเข้าไปดูรหัสของท่านได้เลย และวิธีการที่จะเข้าไปในระบบครับ เราก็มี YouTube ครับที่ท่านสามารถเรียนรู้และก็เข้าไปดูเองได้เลย จากนั้นนะครับท่านก็เลือกสินค้ามา 1 ชิ้นครับผม ก็มี 4 ชิ้นให้เลือกครับผม แต่ละชิ้นก็คือราคา 375 บาทครับ เพื่ออะไรครับ เพื่อลงแพ็กเกจและเอาสินค้าไปทำการตลาดครับ และท่านสามารถชำระเงินผ่านโมบายของบริษัทครับ อันนี้ก็เป็นโมบายของผมเองนะครับใกล้ที่ไหนสามารถซื้อที่นั่นได้เลยครับโมบายของเรามีทั่วประเทศนะครับผม เมื่อท่านมีรหัสสมาชิกแล้วนะครับ ท่านมีสินค้าแล้วพร้อมทำการตลาดได้เลยนะครับ ท่านทราบไหมครับว่ารหัสสมาชิกของท่านแพ็กเกจนี้นะครับ375 บาทนะครับ สามารถสร้างรายได้สูงสุดนะครับถึง 750,000 บาทต่อเดือนเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องอัพแพ็กเกจครับ แค่นี้ครับ แค่นี้ท่านสามารถสร้างรายได้ได้แล้วนะครับ และนี่ก็คือแฟรนไชส์375 บาทครับที่สามารถสร้างธุรกิจสร้างรายได้ สร้างเงินแสนได้ ผมเองรับมาแล้วครับตอนนี้ 131,607 บาทครับ จากการลงทุนแค่ 375 บาทครับ และนี่ก็คือวิธีการง่ายๆกับการทำธุรกิจกับแฟรนไชส์375 บาทครับ หากท่านสนใจในธุรกิจนะครับ สามารถติดต่อคนที่ส่งคลิปนี้ให้ท่านดูครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ